สวัสดีครับ สวัสดีครับสู่ช่องพังฟ้าใส Family นะครับผม วันนี้เราก็พา มาดูความน่ารักน่าชังของ เพื่อนซีต่างสายพันธุ์กันนะครับผม วันนี้ ออกมาอยู่ข้างนอกนะครับผม ลองให้เขามา เดินข้างนอกตั้งแต่เช้าดู ว่าเขาจะ เล่นกันขนาดไหน ก็ออกมาอย่างนี้ ก็ได้ปล่อยแม่ของเขานี่ เขาก็จะ ไม่ค่อยวิ่งเล่นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแม่เขาหวงมาก โกโก้ก็มาเล่นด้วยเช่นเดิมครับผม ลานวิ่งก็จะไกลขึ้นกว่าเดิมครับ แต่ว่าการที่ปล่อยแม่มาด้วยก็แม่ก็จะหวง ก็จะวิ่งได้ไม่เท่าไหร่ครับ ซึ่งก็จะพลอยทำให้แม่ไม่ได้กินหญ้าไปด้วย แต่ตอนนี้ก็คือช่วงเวลาที่ ออกกำลังกายครับ ได้ออกกำลังกายทั้งแม่และลูกพอดีในตัวเลยครับผม กินก็ไว้กินช่วงสายๆเอาครับ ตอนนี้คือออกกำลังกายไปก่อน แม่ก็จะคอยหวง กันไม่ให้โกโก้เข้าใกล้นะครับ พอโกโก้เข้าใกล้ไม่ได้น้องรุ่งฟ้าก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นครับ ช้างตัวใหญ่เวลากลับตัวก็กลับช้าครับผม โบราณถึงได้บอกไว้ว่า ถ้าเจอช้างวิ่งไล่ อย่าวิ่งทางตรงครับผม ให้วิ่งคดเคี้ยว เพราะว่าตัวช้างจะได้กลับตัวช้า จะได้ตามเราไม่ทัน ถ้าเราวิ่งทางตรง ไม่ทันช้างหรอกครับวิ่งเร็วมากครับช้างถึงจะตัวใหญ่แต่ก็วิ่งเร็วครับ เราต้องวิ่งซิกแซกเพราะว่าตัวเขาใหญ่เขาจะเอี้ยวตัวเลี้ยวแต่ละทีก็ยากครับผม วันนี้น้องไดมอนด์อยากมาดูช้างด้วยนะครับผม <laughs> ไล่ทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับ แม่ไล่กวนแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้ สะดุดล้มแล้ว วันนี้คนติดพะเน่ามาด้วยครับ สวัสดีครับเร็วๆ สวัสดีครับ ก็ ขอมากินก่อนครับ ถอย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  เอานี่เอา
เย้ แมง
สังเกตดูแม่ แสนรักนะครับ อ้วนจนขี้ไก่ออกขมับแล้วครับผม คือกินเยอะมากครับกินแข่งกับคนป่วยนะครับ <laughs> โอ้โห เพิ่งสังเกตเห็นนะครับว่า ออกแล้วครับขี้ไก่ <laughs> ถ้าเป็นช้างตัวผู้ก็คือการตกมันนะครับผม แต่ว่าช้างตัวเมียเขาจะเรียกว่าออกขี้ไก่นะครับ มันจะเหม็นเหมือนขี้ไก่เลยครับจะเป็น แบบครีมครีมออกมาครับผมแล้วก็จะเหม็นมาก ก็เนื่องมาจากว่า กิน ของเยี่ยมไข้ของคนป่วยเนี่ย เยอะมากครับ คนป่วยกินไม่ทันเลยครับ เล่นกับโกโก้ไม่สนุกก็ขอเล่นกับเชือกดีกว่าครับ เพราะว่าเล่นกับโกโก้นี่ คุณแม่คอย หวงคอยไล่โกโก้ด้วยครับ เล่นไม่สนุกครับผม
เย้เราได้เลย
ก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่กด Subscribe กดแชร์ กดไลค์ให้กับช่องฟ้าใส Family ของเรานะครับผม
198
ก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ กดไลค์ให้กับ ช่องพังฟ้าใส Family ของเราด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกๆท่านนะครับผม สำหรับเบอร์โทร และเบอร์ ID Line ก็คือ 098-648-4825 นะครับผม ส่งกำลังใจส่ง แรงใจมา ช่วยกับน้องรุ่งฟ้าแม่ฟ้าใสได้นะครับ แม่แสนรักครับผม
แม่บอง แม่บอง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 
มีส่วนใน การช่วยค่าอาหารนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมสำหรับการติดตาม ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ